สวัสดีทุกคนครับ ทุกวันนี้เรามีการถ่ายวิดีโอมากมายเกิดขึ้น ทั้งเอาไปลงโซเชียลต่างๆ Facebook Line Instagram เก็บเป็นความทรงจำ หรือแม้แต่ลง YouTube ที่เขาเรียกกันว่ายูทูบเบอร์ซึ่งแน่นอนครับตัวผมเองกำลังสับสนกับคำว่ายูทูบเบอร์ในตัวของผมเอง เพราะว่าผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นยูทูบเบอร์นะ แค่ถ่ายเก็บเรื่องราวชีวิตต่างๆ ไว้ใน YouTube นะครับ แน่นอนครับ ผมก็ไม่กล้าพูดเต็มปากว่าผมเป็นยูทูบเบอร์แต่ผมแค่ชอบตัดต่อวิดีโอแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ เก็บไว้ดูเป็นความทรงจำนะครับ ผมยังตอบไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบหรือว่าไม่ชอบในตอนนี้นะครับ แต่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมทำแล้วมีความสุข ซึ่งแน่นอนครับคำว่ายูทูบเบอร์หรือว่าการเก็บความทรงจำของเรา ด้วยการที่เราบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอออกมา เราก็ต้องมีกล้องนะครับ เพื่อเป็นสิ่งที่เราจะได้สื่อสารในความเป็นตัวเราออกไปให้คนดูทราบว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ แน่นอนครับ ผมก็มีกล้องคู่ใจก็คือกล้อง GoPro 5 ครับ เป็นกล้อง GoPro 5 Black ที่ผมก็ซื้อมานานแล้วครับ มันอยู่กับผมตลอดเวลาเลยครับ แม้ว่าผมจะอยู่ในช่วงเวลาที่แย่ หรือว่าแม้ในช่วงเวลาที่ดี ในช่วงเวลาที่ผมรถล้ม หรือว่าตอนที่ผมมีความสุข เวลาที่ได้เห็นวิวสวยๆ หรือแม้แต่ตอนที่ผมอยู่คนเดียว รู้สึกแย่ๆ หรืออยู่เพียงลำพังอยู่ตอนดึกๆ ที่ไหนสักที่ที่ผมไม่รู้จัก ผมก็มีเพื่อนคู่ใจครับ ก็คือกล้อง GoPro อันนี้แหละครับ ผม ไม่รู้จะคุยกับใคร ผมก็คุยกับมันเนี่ยแหละครับ มันรับฟังผมตลอดเลยครับ เวลาที่ผมไปเที่ยวเนี่ย ผมก็จะคุยกับมันตลอดเลย มันเหมือนเป็นเพื่อนคู่ใจที่อยู่กับผมตลอดเวลาเลยนะครับ แต่แน่นอนครับ มันก็แก่ละ มันก็ถึงจุดที่ว่าผมจะต้องจากลาจากมันแล้วครับ ผมจะต้องขายมันแล้วครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่อยากขายหรอก มันทำใจยากนะครับ เหมือนเราเสียเพื่อน เสียสิ่งที่เราจะสื่อสารกับคนอื่น เหมือนเรา ไม่สามารถที่จะสื่อสารอะไรออกไป เหมือนเราอยากจะบอกรักใครสักคน แต่เราพูดออกมาไม่ได้นะครับ หรือเราอยากจะพูดกับใครสักคน แต่เราพูดออกมาไม่ได้ แน่นอนครับ ถ้าเกิดผมขายกล้องตัวนี้ไป ความรู้สึกของผมก็คงจะเป็นแบบนั้น แต่ทุกคนรู้ เพื่อนผมรู้ และผมก็รู้ แต่นายกประเทศนี้ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยครับ
ฮะ ก็เชิญที่บ้านดิ
หยอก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  ก็รู้อยู่นะครับ ว่าปัจจุบันเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นยังไง แน่นอนครับ ตัวผมเองก็ค่อนข้างที่จะ ช็อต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 เลยครับ แบบ ค่อนข้างที่จะช็อตนิดนึงนะครับ ผมจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ก็คือเอาไปซ่อมรถอะไม่ใช่อะไรหรอก คือรถผมล้มไง ก็ต้องไปเปลี่ยนยาง แล้วก็ซ่อมเฟรม เปลี่ยนกระจกอะไรอีก เสียอีกประมาณ หลายพันอยู่ครับ ก็เลยต้องนำเงินออกมาหมุน ซะก่อนนะครับ แล้วมีคำถามต่อมาแล้ว ถ้าผมไม่มีกล้องแล้วผมจะทำ YouTube ต่อยังไงล่ะ อันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะ แต่แน่นอนครับ ผมไม่ทิ้ง YouTube แน่นอนครับ เพราะว่าผมเกิดมาจาก YouTube และผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิปแล้วผมได้เอามาตัดต่อ มันเหมือนได้เป็นการใช้เวลาว่างของผม ให้ เกิดประโยชน์ เก็บเป็นความทรงจำ แล้วเวลาที่ทุกคนเข้ามาดูแล้วบางคนมีกำลังใจมีรอยยิ้มกลับไป ผมว่าแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่มียอดวิวเยอะอะไรมหาศาล แต่ว่ามีคนดู มีคนเม้น ไม่กี่คนหลักหน่วยคนผมก็มีความสุขมากๆแล้วครับ คลิปนี้ก็คงจากลากันไปเท่านี้นะครับ ผมแค่อยากจะมาทำคลิปเก็บเป็นความทรงจำไว้ จะต้องจากเพื่อนคนนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับ GoPro 5 Black เป็นกล้อง GoPro ที่ดีนะครับ มันสามารถอัดความละเอียด 1080p ได้มากสุดถึง 120 เฟรม แน่นอนครับ ระบบการสั่นของมัน อาจจะไม่ได้ดีเท่า GoPro 6 7 หรือ 8 แต่แน่นอนครับ ผมแค่เอามานั่งบนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่รถ มันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ ถึงสีมันอาจจะไม่ค่อยสวย แต่ปัจจุบันนี้ครับ โปรแกรมตัดต่อสามารถเกลี่ยสีได้มากมายครับ หรือแม้แต่จะอัดที่ความละเอียด 720p อัดได้ 240 เฟรม แล้วก็อัดได้ 2.7K แบบ 60 เฟรม ซึ่งระบบกันสั่นก็ยังใช้งานได้ปกติ แต่มีข้อเสียอย่างเดียวครับ ทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนโหมดเป็นกล้อง 4K เมื่อไหร่ก็คือระบบกันสั่นก็จะไม่ทำงานแล้วครับ มันก็จะไม่สามารถใช้งานได้ครับ ซึ่งเป็นข้อเสียนะสำหรับคนที่จะซื้อกล้อง GoPro 5 ในยุคปัจจุบัน แน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณจะเอามาใช้ต่างๆ ใช้อัดวิดีโอของคุณ หรือแม้แต่ทำสื่อทำอะไรของคุณ ผมอยากจะบอกว่ามันสิ้นสุดแค่ 2.7K ครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นขึ้นไป 4K ขึ้นไป มันไม่ค่อยเหมาะครับ แล้วยิ่งราคาปัจจุบันราคาลงเยอะมากครับ ผมซื้อมาในตอนมือหนึ่งราคาประมาณ 12,000 บาท แน่นอนครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ 5,000 ก็ยังแพงแล้วครับ ผมตัดสินใจขายมันไปในราคา 4,500 บาทให้กับเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะซื้อหรือเปล่านะครับ ผมก็คงไม่พูดอะไรเยอะแล้วครับ ก็ขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่อยู่ด้วยกันมานาน ช่วงเวลาในชีวิตผม ในช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญของชีวิตผม ก็จะมีเพื่อนคนนี้อยู่กับผมข้างๆตลอด แต่เราคงต้องจากกันแล้วแหละ See you again next time เพื่อนรัก GoPro Hero 5 เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ ผมซื้อเองนะครับ แต่ผมแค่ทำคลิป เพราะมันเป็นเพื่อนรักของผมไง